เอาใหม่ เมื่อกี้สัญญาณเน็ตไม่ดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่วันนี้เป็นเวรโชว์รูม เดี๋ยวอีฟจะพามาดูรถในโชว์รูมกันว่ามีอะไรน่าดูบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาดู รถตัว เริ่มที่ตัวด้านหลังก่อนเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ มา เดี๋ยวพามาดูกัน กับกล้องหลังก่อน นี่นะคะ บรรยากาศในโชว์รูมนะ ก็จะมีพี่ๆนะคะ เข้าเวรกัน แล้วก็จะมีลูกค้ามาชมรถนะคะ จริงๆแล้วบนโชว์รูมเนี่ยจะเป็น รถที่เป็นเดิมๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้แต่งอะไรนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นรถเดิมๆเลย ถ้าจะเป็นตัวที่แต่งเนี่ยจะต้อง รอในช่วงเย็นนะคะ ให้ลงรีวิวเปิดก่อนนะคะ เปิดประมาณ 5 โมงเย็น นะ มาเดี๋ยวอีฟมาพาชมคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัว Everest Wildtrak นะคะ ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ตัวท็อปเลยของตัว Everest ในเครื่อง 2.0 นะคะ ที่จริงทุกตัวเนี่ยก็จะเป็นบอดี้เท่ากันหมดเลย ทำไมไม้กันสั่นดิ้นจัง นี่นะคะ นี่ราคาก็จะอยู่ที่ 1,937,000 บาทนั่นเองค่ะ โดยจะมีนี่ มีชุดแต่งแทร็กนะ เพิ่มเติมขึ้นมา เดี๋ยวอีฟถอยให้ดูระยะไกลนะคะ กล้องไม่ชัดเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Wildtrak นะ อีเปิดแป๊บ อีฟคิดว่าอีฟทะเลาะกับไม้กันสั่นอะ แป๊บนึง เอาออกก่อนหนหวย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอีฟพามาดู เครื่องยนต์นะคะ ภายในห้องเครื่อง นี่นะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงรถก่อนนะคะ เสียงไม่ชัดหรือเปล่าคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เสียงน่าจะชัดปะ ถ้าเราเปิดฝากระโปรงนะคะ นี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อน นี่นะคะ ฝากระโปรงรถนะ เดี๋ยวอีฟจะคูณถอยหลัง นี่เป็นประมาณนี้ ตรงจุดเปิดรถเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนี่สีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ก็ดันไปด้านซ้าย ดันด้านซ้าย ก็ยกขึ้น เดี๋ยวนะ วางแป๊บ โอเค มาแล้วนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ค่ะ เครื่องยนต์นี่ ตรงนี้เป็นภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ของ FORD ก็คือจะเรียบร้อยนะคะ มีการวางโซนเครื่องยนต์นะคะ แบบเป็นสัดเป็นส่วนนะ ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.0 ไบเทอร์โบนะคะ ก็คือจะเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรเนาะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของเบรกไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็น G Centering นะคะสำหรับปล่อยน้ำมันเบรกนะ ไปในแต่ละล้อนะคะว่า เบรกแรงเบรกน้อยเท่าไหร่นะคะ ให้กำลังเบรกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกน้ำหล่อเย็นนะคะ น้ำมันเบรกค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโซน แบ่งเป็นโซนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ตรงกลางเนาะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ ไล่มา ด้านหน้านะคะก็จะเป็นส่วนของพัดลมไฟฟ้าของเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่รถนะคะ แบตเตอรี่ AGM นะคะ แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะคะ 80 แอมป์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ 800 CCA นะคะ 800 CCA คืออะไร 800 CCA ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เครื่องอุณหภูมิเย็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเรามียิ่งสูงยิ่งค่าสูงเนี่ยค่ะ ยิ่งสามารถสตาร์ทติดในอุณหภูมิที่เย็นได้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนอะเวลาที่เราแบบอยู่ในที่อากาศเย็นไปขึ้นดอยไปขึ้นอะไรก็คือเราสามารถสตาร์ทติดได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกล่องฟิวส์นะคะ ควบคุมระบบไฟฟ้าของเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่โซนบริเวณนี้นะคะ เนาะอันนี้เป็นคร่าวๆค่ะ มาดูส่วนของภายนอกกันบ้างนะคะ ภายนอกเนาะภายนอกตัวนี้ไฟหน้าที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟแมทริกนะคะ LED <laughs> เหมือนเซลล์ใช่ไหมครับ เครื่องติดง่ายใช่แล้วค่ะทำไมทราบคะมาดูในส่วนของไฟหน้ากันก่อนนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟแมทริกนะคะ LED นั่นเองค่ะ ก็คือมีการปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็คือไฟตัวนี้จะไม่แยงตารถคันที่สวนมานะคะ ก็คือเขาจะมีการ ปรับไฟนะคะ ให้เหมือนกับ เลี่ยงไฟเดี๋ยวจะดับเองเลยนะคะ เวลาที่เกิดดับข้างนึงหลีข้างนึงอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เนาะ ไฟหน้าสวยงามนะคะ เป็น LED ค่ะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะเป็น หน้า4หลัง4นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง ตรงนี้ค่ะ จุดนี้จะเป็นกล่องเรดาร์ของรถนะคะ ที่จะทำงานเกี่ยวกับพวกระบบความปลอดภัยนะคะ พวก Adaptive Cruise Control ต่างๆนะคะทำงานร่วมกับกล้องหน้านะคะ ทั้ง ตรงกลางแล้วก็ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะตรวจจับ ระยะห่างต่างๆนะคะ แล้วตรวจจับรถตรวจจับสิ่งต่างๆนะคะ ตรงนี้ สวยงามค่ะ เดี๋ยวมานี่ ช่วงนี้นะคะ ในส่วนของล้อที่ติดรถยนต์นะคะ ตัวนี้ติดล้อรถล้อติดรถยนต์เนี่ยจะเป็นขนาดขอบ 20 นะคะ เป็นยาง HT นะคะ ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ 255/55 R20 นั่นเองค่ะ ส่วนมากเวลาที่เราเปลี่ยนล้อ <laughs> รุ่นนี้แถมพรหมลิขิตด้วยไหมครับ แถมค่ะ การที่แบบมาซื้อรถกับอีฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตแล้วนะ ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ ได้มาซื้อรถด้วยกันค่ะ อ่ะมาดูยางต่อ ยางนะคะ เป็นยางติดรถยนต์นะคะ ส่วนมากลูกค้า Ford Everest เนี่ยขับเดิมๆไม่เป็นนะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนยางนะคะ เปลี่ยนยางเป็นไซส์ 20 เหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่ายางเดิมของรถเนี่ยจะเป็นยาง HT นะคะ นี่ เป็นยาง HT นะ ซีรีส์ยางเนาะ 255/55 R20 ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนนะคะ ส่วนมากก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นยาง AT นะคะ ยาง RT นะคะ ก็ส่วนมากก็จะเปลี่ยนเป็นยาง RT เนาะ เนื่องจากดอกยางตัวนี้ค่ะจะสวยกว่า ลึกกว่าชัดกว่านะคะ ลายดอกยางเนี่ยจะสวย ซีรีส์ยางที่เปลี่ยนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 275/55 R20 นะคะ ก็จะเขาเรียกว่าเกาะติดยึดถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นกล้องมองรอบคันมาให้แล้วนะคะ นี่ ราคาคันนี้ใช่ไหมคะ คุณนพกฤษนะคะ พี่นพกิจคะก็คือคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปเนาะราคาอยู่ที่ 1,937,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ ภายในค่อนข้างที่จะหรูหราเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้เนาะสีเหลือง สีส้มอย่างเงี้ยค่ะ เดินได้เป็นสปอร์ต มีโลโก้คำว่า Wildtrak แต่งได้จากโชว์รูมเลยค่ะ พี่เอกราช แต่งให้ครบเลยค่ะ คันนี้แต่งครบจบที่โชว์รูมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันล้อ โช้คชุดเบรกนะคะ จากเบมโบนะคะ มีจัดให้หมดเลยภายในโชว์รูมเลยค่ะ ปรึกษาอีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มา คันนี้มีอะไรพิเศษนะคะ มาดูพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็น power เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นั่นเองค่ะ ก็จะมีโหมดต่างๆนะคะ อยู่บนพวงมาลัยให้เราปรับได้เองเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะส่วนเบาะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับคู่หน้านะสามนี่ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า คู่หน้าแล้วนะคะ หน้าจอเป็น 12 นิ้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องยนต์นะคะ แอร์นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แยกโซนอิสระซ้ายขวานะคะ ตรงนี้ เกียร์คันเกียร์จะสั้นมากเลย ตอนแรกพี่เห็นแล้วค่ะ ที่แรกก็รีวิวโตโยต้านะคะ ตอนนี้อีฟเปลี่ยนแบรนด์แล้วค่ะ มาเป็น FORD นะคะ เป็นฝากเป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ เดี๋ยวอีฟจะทำคลิปรีวิวด้วยนะคะ เพิ่มเติมในแต่ละรุ่นเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวจะขยันเอาลงช่อง YouTube ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ เกียร์ก็จะสั้นกระชับมือแบบนี้นะคะ โหมดต่างๆเนาะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดสามารถหมุนได้กดได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของขับ 4 นั่นเองนะคะ ก็จะมีโหมดให้ปรับเป็นขับ 2 ขับ 4 ทางลาดชันนะคะ ตรงนี้ อันนี้รถอยู่ในเลนนะคะ อันนี้รถโหมดถนนลื่น อันนี้โหมด Start Stop นะคะ แล้วอันนี้ก็ เป็นโหมดเหมือนกับออฟโรดนะคะ สักหน่อยนี่แหละ อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอใช้ง่าย เดี๋ยววันหลังอีฟจะพามารีวิวการใช้งานที่ สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ พวงมาลัยก็ใช้ง่ายค่ะ ตัวนี้เป็นในส่วนของ Cruise Control นะคะ ปรับเซตปรับอะไรคือง่ายมาก นี่ค่ะ ปรับระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะคะ พี่เอกราชบอกว่ากุญแจรีโวในมือสั่นเลยนะคะ คือพี่เอกราชน่ารักมาก คือมาซื้อรถนะคะ เงินสด กับอีฟนะคะ อยู่ที่ตอนที่อีฟขายโตโยต้านะ อ๋อไทย พี่เอกราชนะคะ มาซื้อรถเงินสดกับอีฟนะ ตอนนั้นซื้อน่าจะเป็นตัว4ประตู รุ่นไหนนะจำไม่ได้ นานแหละ มาซื้อกับอีฟนะ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆทั้งครอบครัวเลยนะคะ ทั้ง คุณแม่นะคะ แล้วก็ทั้ง แฟนด้วยนะคะ พี่อิ่มคนสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของการปรับระบบไฟนะคะ ไทเทเนียมใช่ไหมคะ ไทเทเนียมจะอยู่คันนู้นไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นขับ2และขับ4ค่ะ ไทเทเนียมเนี่ย จะเลิกผลิตแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นรถแบบ limited แล้ว อีฟแนะนำก็จะเป็นตัว Wildtrak เลยก็ได้ค่ะ พี่โนภกิจ ก็คือ มันก็จะกลายเป็นรุ่นเทรนนะคะ ตัวเริ่มต้น ตัวสปอร์ต แล้วก็จะเหมือนจะข้ามมาเป็นตัว Wildtrak เลยค่ะ เพราะว่าไทเทเนียมขับ2ขับ4เนี่ยจะมีการเลิกผลิตนะคะ ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าแบบนี้ จำได้ตลอดค่ะ พี่เอกราช เป็นลูกค้าที่น่ารักเสมอ ให้กำลังใจกับอีฟในทุกช่องทางเลย น่ารักตลอดเลยค่ะ ตรงนี้มาต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนาะก็จะเป็น ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นท้ายไฟฟ้า สวยงามตรงนี้ สามารถเปิดปิดได้จากอันนี้ก็กดปุ่มปิดเนาะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าตรงนี้ค่ะนี่เบาะปรับไฟฟ้า เดี๋ยวอีฟเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง สว่างไป เป็นเบาะ อันนี้เป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าเลย สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ตรงจุดนี้ สวยงาม พี่เคยดูน้องอีฟรีวิวตอนโตโยต้า เดี๋ยวตอนมาดู เดี๋ยวลองมาติดตามตอนรีวิวฟอร์ดนะคะ คืออีฟก็จะเพิ่มเวลาในการรีวิวให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เจาะ ลึกของฟังก์ชันการใช้งานดูในเรื่องของเครื่องยนต์มากขึ้นค่ะ ตอนที่รีวิวโตโยต้าอีฟก็ยิ่งเขินกล้องนะคะ ก็คือจะรีวิวประมาณชุดแต่งเฉยๆนะ แต่อันนี้นอกจากจะรีวิวชุดแต่งรถรอบคันที่สามารถแต่ง ที่นี่เหมือนเขาจะแต่งรถจัดหนักจัดเต็มที่สุดแล้วนะคะในฟอร์ดอีฟยูฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนาะก็จะเป็นฟอร์ดที่ศูนย์ฟอร์ดที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ที่เป็นรถขายฟอร์ดเนาะ เขาก็จะแต่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งกระจังหน้าชุดเบรกของเบมโบติดโช้คนะคะ ชุดโหลดชุดอะไรก็คือจัดที่นี่ได้เลย ไม่ต้องออกไปหาร้านข้างนอกว่าจะแต่งเพิ่มนะคะ ที่นี่แหละค่ะ ช่างด้วยช่างฝีมือดีนะคะ ที่แต่งรถมาแล้วหลายคันนะคะ ตัวนี้ มา หลังจากพาดูรอบรถเสร็จแล้วนะคะ คร่าวๆ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ อีฟจะไปรีวิวชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งของเจ้าตัว Everest นะคะเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างหลังโชว์รูมค่ะว่า จะมีรุ่นไหน ให้อีฟรีวิวบ้างนะคะ คือใส่ชุดแต่งออกมาคือหล่ออะหล่อจัด พอมาขายฟอร์ดก็รู้สึกว่าตกหลุมรักฟอร์ดมากๆ ก็คือเขาแต่งหล่อ แต่งหล่อมากๆ แต่งได้เยอะ ที่สำคัญก็คือ พวกเครื่องยนต์ พวกช่วงล่างของเขาอ่ะ ดีนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยที่สมมติว่า <laughs> คนแบบ ไม่ต้องพูดว่าคร่าวๆพูดว่าน้ำจิ้มแทน <laughs> โอเคได้ ที่ขายแรปเตอร์โหลด รุ่นใหม่ใช่ไหม ตัวนี้ปะ เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูก่อนนะคะ พี่เอกราชถามว่ากระบะซิ่งซิ่งชื่ออะไร ตัวนี้ปะ มาใหม่เลย เพิ่งเห็นมาเลย คันนี้ไปเลย กระบะ คันนี้นะคะ เป็นตัว1.3 ล้านน่าจะเทพสุดๆแล้วแหละเนี่ย ตัวอีเพิ่งเห็นเครื่องตัวนี้เพิ่งเอามาโชว์เอาดูตัวนี้แล้วกันเป็น Ford Ranger นะคะ Double Cab 3.0 LV6 Turbo นะคะขับ 4 เกียร์ 10 Speed ใช่ใช่คันนี้แหละใช่ใช่เท่มากทำไมมาถูกคันล่ะ มา ไม่รู้ว่ามีจดอยู่บนโชว์รูมนะคะ เดี๋ยวอีเปิดให้ดูภายในก่อน อุ้ยภายในคันนี้ สวยนะนี่ นี่ค่ะโอ้โห เบาะเท่มากๆเลยตัวนี้เบาะเหมือนรถแข่งเลยอะค่ะ เพิ่งมาใหม่ เดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดเดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่ๆชมเป็นคลิปหน้านะคะ นี่ แค่เบาะก็ยังหล่อละ แล้วก็มีเกียร์ปกติเนาะตัวนี้เป็นโหมดการขับขี่นะคะ โหมดการขับขี่ขับ4เนาะมีขับ2ขับ4แล้วก็ขับ4อัตโนมัตินะ ปรับโหมดง่ายๆตรงนี้ หน้าจอเครื่องเสียงปกติ ชึบชึบ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 speed แบบ Electronic Shifter นะคะไฟหน้าก็เป็นเหมือนตัวเมื่อกี้ค่ะเป็น Matrix LED ตัวนี้ เด้งไปนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาดูชุดรอบๆคัน ก่อน นี่ค่ะ ตกแต่งด้วยเนี่ย MSRT ปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนครั้งหน้าต้องรถฟอร์ดแล้วค่ะรอนะคะ <laughs> รอเลยครับ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าฟอร์ดสวยจริงๆนะ ขายไปรู้สึกว่ารถอะไรดีจังมีระบบ ความปลอดภัยต่างๆให้มาครบครัน ให้เกิน ราคาแต่ว่าเราก็จะไม่วัดกับยี่ห้ออื่นนะคะ ให้พี่ๆดูเปรียบเทียบกันเอาเอง ล้อตัวนี้ ให้มาเป็นล้ออะไร2ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/45 R21 นะคะเป็นล้อ21นิ้วเนาะตัวนี้เป็นล้อที่ติดออกมาจาก โรงงานเลยนะคะ ซีรีส์ยางใหญ่มากอะ ล้อ21นิ้ว เดี๋ยวเงินพร้อมจะมาซื้อกับน้องอีฟรอเลยนะคะ พี่นพกิจ อีฟรอเลยครับ รอเลยคันนี้มีกล้อง 360 องศาให้มาด้วยนะคะ เดี๋ยว มาดูทางคนขับ ก่อนนี้นะคะ ภายใน เรียบหรูนะพวงมาลัย power นะคะพวงมาลัยไฟฟ้านะ เป็น เป็น multi function แล้วเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังดำนะคะ เดินด้าย สีน้ำเงิน เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับปกติ ปรับหน้าปรับหลังปรับ นี่มีปรับแบบดันหลังดันตัว ด้วย ตัวนี้ เดี๋ยววันหลังอีจะพาไปทดลองขับดูในงานวันที่ 15 กุมภานี้นะคะ อีจะไปงานทดลองขับนะ เพื่อทดสอบสมรรถนะนะคะ ของรถให้พี่ๆเห็นเลยนะคะ ว่าการใช้งานของ Ford เนี่ยดีขนาดไหน มาส่งถึงบ้านค่ะ พี่อยู่จังหวัดไหนคะพี่นพกิจ นี่ เดี๋ยวพามาดูข้างหลังด้วย นี่นะคะ มีการตกแต่งนะ ก็ เป็น ลายแบบนี้นะคะ มีพรมติดกับรถยนต์เป็น MSRT นะคะ นี่คือในส่วนของเบาะหลังนะ เบาะหลัง นุ่มนุ่มมากเลยนะคะ ตรงนี้ นี่นะหัวเบาะก็จะเป็นในส่วนของ MSRT นี่ค่ะทรงรูปเบาะข้างหลังนะคะ ตัวนี้มีแอร์หลัง มี ช่องชาร์จไฟนะคะ มีช่องเสียบ USB และก็ Type C ด้วยค่ะ อ๋อ อยู่นครราชสีมาได้ค่ะ ไปส่งได้นะคะ โคราชแค่ปากซอยค่ะ เท่านั้น นี่นะคะ ตัวนี้เป็นส่วนของกระบะหลัง ด้านหลังนะคะ ไฟด้านหลัง MSRT นะ อยู่แค่นครราชสีมาแค่ปากซอยค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้ได้ค่ะ ถึงบ้าน น้ำมัน กดเปิดแบบนี้นะคะหนีเติม ดีเซลปกติ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าอีฟจะพามาอีฟจะมารีวิวคันนี้แหละ สวยดี มา เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อีฟจะมารีวิว เป็นในส่วนของกระบะนะคะ แล้วก็ FORD ตัวแต่งนะคะ เดี๋ยวอีฟไปดูก่อนว่าในโชว์รูมมีรถอะไรว่างให้อีฟรีวิวนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นนี้แหละจะมารีวิว เดี๋ยวอัพคลิปในวันถัดไปนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ ไม่ใช่สวยแต่รถคนก็สวยมากขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ให้อีฟด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะไลฟ์ให้ชมบ่อยมากขึ้นนะคะ ว่าจะมีรถแต่งสวยๆรุ่นไหนค่ะ เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาทำคลิปก่อน เดี๋ยวไปทำคลิปก่อน เดี๋ยวก็จะมาตัดแล้วก็ลงอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ